สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับกับสูตรเลขบนนะครับที่จะลงให้ดูนะครับก็จะเป็นหลักสิบ หนึ่งสูตรนะครับหลักหน่วยสองสูตรเทียบชน หลักหน่วยเทียบชนกันแล้วก็ชนกันที่ตัวเดียวนะครับหลักสิบสูตรเดียวสองตัวจับคู่ชุดก็ได้สองชุดนะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมา มันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูหลักสิบก่อนนะครับสูตรเดียวนะครับหลักสิบ งวดแรกหนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับได้เลขหก แล้วก็เพิ่มสามแต้มนะครับ หรือว่าบวกสามคงที่ หกบวกสามได้เก้าผลรางวัลที่ออกห้า หก สามนะครับหลักสิบบนนะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขหก บวกกันแล้วนะครับได้แปดกับหนึ่งนะครับรางวัลที่ออกหก แปด เจ็ดนะครับเลขแปดเข้ามา บวกกันแล้วได้เก้านะครับเก้าเพิ่มสามเป็นสิบสองนะครับเก้ากับสอง รางวัลที่ออกสอง สอง เจ็ดนะครับเลขสองเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบห้านะครับ ห้าเพิ่มสามได้แปดนะครับรางวัลที่ออกสาม แปด แปดนะครับเลขแปดเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบเจ็ดนะครับสิบบนนะครับเลขศูนย์เข้ามา บวกกันแล้วได้สิบห้า ห้าเพิ่มสามได้แปดนะครับกับรางวัลที่ออกสาม ห้า สอง เลขห้าเข้ามา อันนี้เป็นสถิติ เป็นอดีตของสูตรนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับปัจจุบันนะครับของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกัน ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสาม ได้เลขสามนะครับบวกสามนะครับ สามบวกสามได้หก สิบหก มิยอหกแปดนะครับรอลุ้นว่าจะมีมาหรือไม่ ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับตัวแรก แล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง เรามาดูหลักหน่วยนะครับสองสูตรเทียบชนนะครับ สถิติ เทียบชนจากงวดที่ออกห้าหกสามนะครับงวดแรกนี้ชนกันที่เลขสามตัวเดียว หลักหน่วยนะครับเลขสามเข้ามา ชนกันเจ็ดกับแปดนะครับออกแปดเจ็ดเลขเจ็ดเข้ามา ชนกันหกกับเจ็ดนะครับเลขเจ็ดเข้ามา ชนกันที่เลขแปดนะครับตัวเดียวเลขแปดเข้ามา ชนกันศูนย์กับเก้านะครับออกศูนย์เก้า หลักหน่วยนะครับเลขเก้า ชนกันที่เลขสองนะครับตัวเดียวออกห้าสอง อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับ เรามาดูสูตร สูตรที่หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกศูนย์บวกหนึ่งนะครับได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม เพิ่มไปนะครับสาม สี่ ห้า สามตัวนะครับสูตรนี้กับผลรางวัลที่ออกห้าหกสามนะครับหลักหน่วยบนเลขสาม หก เจ็ด แปดนะครับเลขเจ็ด เข้ามา หก เจ็ด แปดนะครับเลขเจ็ดเข้ามา หก เจ็ด แปดนะครับเลขแปดเข้ามา แปด เก้า ศูนย์เลขเก้าเข้ามา หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สอง สาม สี่นะครับรางวัลที่ออกสาม ห้า สองนะครับเลขสองเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดอีกเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง เพิ่มไปนะครับสอง สาม สิบหก มิยอหกแปดนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักหน่วยบนนะครับ สูตรนี้สามตัวตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง สูตรที่สองนะครับ สูตรนี้เข้ามาก่อนหนึ่งงวดนะครับ งวดแรกคร่าวๆนะครับแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดได้เลขเจ็ด ลบสามนะครับตัวแรกสามลบเจ็ดเหลือสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามเป็นสิบหก ทั้งหมดห้าตัวนะครับสูตรนี้ เลขสี่นะครับเข้ามากับรางวัลที่ออกแปดเก้าสี่ สามศูนย์หกเก้าสอง เลขสามเข้ามา หนึ่งแปดสี่เจ็ดศูนย์นะครับเลขเจ็ดเข้ามา เจ็ดสี่ศูนย์สามหกเลขเจ็ดเข้ามา ห้าสองแปดหนึ่งสี่ เลขแปดเข้ามา เจ็ด ศูนย์เจ็ดสามหกเก้านะครับเลขเก้าเข้ามา ของงวดที่ผ่านมาสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สอง ลบนะครับตัวแรกลบสาม สิบสองลบสามเหลือเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับเอาตัวท้ายนะครับ กับรางวัลที่ออกสามห้าสองนะครับ เลขสองเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกัน ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปด ได้เลขแปด ลบสามนะครับแปดลบสามเหลือห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ด ห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับสูตรนี้ห้าตัวนะครับ สิบหก นิยหกแปดนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ เป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ถ้าเอาสองสูตรนี้มาเทียบชนกันนะครับงวดนี้ ตัวเดียวที่ชนก็คือเลขหนึ่งนะครับ เลขสองเลขสามไม่มีนะครับ ชนกันที่เลขหนึ่งนะครับหนึ่งตัวเดียวเพียวๆสิบหก มิโยหกแปด รอลุ้นว่าจะมีมาหรือไม่นะครับจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ถ้าเรามาจับคู่ดูนะครับ หลักสิบ สามกับ หก หลักหน่วย หนึ่งนะครับตัวเดียว จับคู่ก็ สามหนึ่ง หกหนึ่งนะครับ จะมาไม่มาท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ก็เป็นชุดสุดท้ายนะครับจริงๆสูตรที่เหลือก็ยังมีอีกนะครับที่ไม่ได้ลงนะครับ ก็มองว่าสูตรที่ลงไว้ก็พอสมควรนะครับที่จะรวบรวมสรุปนะครับใน คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคู่นี้ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะครับ หรือใครจะรอดูภาพรวมในชุดสรุปอีกทีหนึ่งก็ค่อยมาว่ากันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ